ฉันบอกให้พวกแกรับหน้าเสือไอ้พวกลูกศิษย์หน้าโง่พวกนั้นอ่ะทำกันหรือยัง
โอ๊ย ฉันรู้อย่างนี้ฉันซื้อดักหน้าดักหลังไว้ดีกว่า ผิดไปนิดเดียวเอง
แม่ นั่งบ่นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
คราวก่อนแม่ไปสำนักอาจารย์ฮู้มาน่ะสิ ท่านให้เลขมาผิดไปนิดเดียวเองลูก
แม่ก็ไปเชื่อเขาเหรอ ถ้าเขาให้เลขแม่นจริงอะทำไมเขาไม่ซื้อเองล่ะ ป่านนี้ก็คงรวยไปแล้ว ไม่ต้องมานั่งดูดวงให้คนนั้นคนนี้แบบนี้หรอก
นะ แกอย่ามาทำเป็นรู้ดี ดวงคนเรามันไม่เหมือนกัน ท่านอาจารย์ฮู้บอกว่า ถ้าคนเราทำบุญเยอะๆ บุญจะช่วยทำให้เราร่ำรวยเงินทอง ชีวิตดีมีความสุข
ทำบุญมันก็ได้บุญอยู่หรอกแม่ แต่เงินที่ทำบุญน่ะ หนูก็เห็นแม่โอนให้แต่หมอดูคนเนี้ยตลอดเลย จะได้บุญจริงปะเนี่ย
ลูกคนนี้
ไปทำงานดิ
เกือบรวยแล้วเนี่ยสามสิบล้าน โอ้ยอีกนิดเดียวเองก็จะเป็นเศรษฐีแล้ว
เกิดพุธกลางคืน บ้านเล็กที่ห้า ตกฟากไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำอะไรกันเหรอแม่
อ้าว ขวัญมาพอดีเลย นี่ท่านอาจารย์ฮู้ ท่านเป็นหมอดู ช่วงนี้แม่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจชอบมาพากล ก็เลยเชิญให้ท่านมาดูดวงที่บ้านเรา ท่านอาจารย์คะ เชิญดูได้เลยนะคะ เติมตรงไหนบอกได้เลยเจ้าค่ะ
ได้ได้ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะ ไม่ต้องห่วง
ขวัญสวัสดีอาจารย์ก่อนสิ คนนี้ นั่นแหละฉันบอกแล้วเห็นไหมว่าแม่นจริงๆ วันพรุ่งนี้ที่สำนักอาจารย์ฮู้ทำบุญใหญ่ มากับฉันสิ เห็นอาจารย์บอกว่าท่านจะใบ้หวยให้เลขเด็ด พรุ่งนี้มานะ นะ เจอกัน อย่าเบี้ยวฉันล่ะ นะ
แม่ พรุ่งนี้แม่จะไปไหนอีกเนี่ย
พรุ่งนี้แม่จะไปทำบุญที่สำนักอาจารย์ฮู้ แล้วก็อาทิตย์หน้าแม่จะไปออกทริปทำบุญด้วยกัน แกโอนตังค์ให้แม่ด้วยนะ แม่จะเอาตังค์ไปซื้อของทำบุญนะ
แม่ สองวันก่อนอะหนูเพิ่งโอนให้แม่เอง ทำไมมันหมดเร็วอย่างนี้ล่ะ
แกไม่ต้องมาพูดมากเลย ฉันเอาเงินไปทำบุญมันผิดตรงไหนฮะ
แม่ก็ทำบุญกับพ่อหมออย่างเดียวแบบเนี้ย มันจะได้บุญจริงหรือเปล่าล่ะแม่
หยุดนะ ท่านอาจารย์ฮู้ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ เดี๋ยวลูกจะกินกระบาลเรา ไม่รู้จักที่ต่ำที่
ไปทำงานละ
เออพรุ่งนี้อย่าลืมโอนตังค์ให้แม่นะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะท่านอาจารย์ เชิญค่ะเชิญค่ะอาจารย์ ขวัญ วันนี้แม่เชิญท่านอาจารย์ฮู้มาดูดวงให้แกอะ ท่านอาจารย์บอกว่าแม่ดวงดีมากเลยนะ แต่ว่าคนในครอบครัว ดวงตกอับ มีอันจะเป็นไป ดวงถึงฆาตเลยนะแก แม่ไม่สบายใจอะเลยให้ท่านมาดูดวงให้แก
ไม่เอาอ่ะแม่ หนูไม่ได้จะเป็นอะไรซะหน่อย
ไม่ได้เพื่อความสบายใจของแม่ อาจารย์
ดูแล้วถ้าจะหนักนะ เจ้ากรรมนายเวรติดตามมาคาดแค้นมาก ต้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตครั้งใหญ่
จริงเหรอคะอาจารย์ อาจารย์ช่วยไอ้ขวัญลูกดิฉันด้วยนะคะ
ได้ ข้าจะพยายามช่วย ช่วงนี้ให้ลูกสาวเจ้า สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆอีกสามวันข้าเสร็จงานบุญที่ตำหนักเมื่อไหร่
ขอบคุณมากเจ้าค่ะ
ข้าจะกลับมาหาใหม่
ขอบคุณนะคะอาจารย์ ได้เจ้าค่ะ อ้าวขวัญ มานั่งนี่สิลูกมามาลูกมานั่งนี่เร็ว แม่มีวิธีช่วยแกแล้วนะ อาจารย์ท่านบอกว่า ดวงแกกำลังตก ดวงกำลังจะถึงฆาต แต่อาจารย์ท่านบอกว่า เรามีวิธีแก้ เราต้องพึ่งบุญบารมีผู้มีบุญใหญ่
ฮะ แม่หมายถึงอะไรอ่ะ
แม่จะให้แกแต่งงานกับท่านอาจารย์ บุญบารมีของอาจารย์จะช่วยทำให้แก
ไม่ แม่เอาเด็ดขาด แม่จะให้หนูไปแต่งงานกับคนที่หนูไม่รู้จักได้ยังไง
ถ้าพวกเธอไม่ต้องการ งั้นฉันกลับละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอาจารย์ใจเย็นๆก่อนนะคะ ไอ้ขวัญมันยังไม่เคยมีแฟน มันคงจะเขินอายอยู่ค่ะ ขวัญ อยากให้แม่เป็นทุกข์หรือไง แม่อุตส่าห์หวังดีกับแกนะ ไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณยังพูดจาแบบนี้อีก
ไม่ ยังไงก็ไม่
ท่านอาจารย์คะ ให้โอกาส ไอ้ขวัญมันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะกล่อมมันเองค่ะ
แต่ก็อย่านานนักล่ะ ไม่งั้นมันจะสายเกินแก้ งั้นฉันขอตัวไปโทรศัพท์ก่อนนะ เฮ้ย พวกแกอยู่ไหนวะ ฉันบอกให้พวกแกรับหน้าเสือไอ้พวกลูกศิษย์หน้าโง่พวกนั้นน่ะ ทำกันหรือยัง แล้วส่วนเรื่องเครื่องรางเนี่ยอย่าไปบอกราคาพวกมัน บอกไปว่า แล้วแต่ศรัทธา พวกมันจะได้เช่าแพงๆเว้ย เข้าใจไหม ส่วนตอนนี้ฉันเนี่ย กำลังหานางสนมไปรับใช้ที่ตำหนักอยู่เว้ย แค่นี้แหละ
แม่ ไอ้หมอดูคนนั้นอ่ะมันเป็นพวกสิบแปดมงกุฎแน่ๆเลยแม่
ขวัญไปพูดแบบนั้นกับอาจารย์ได้ยังไง เขาอุตส่าห์มาช่วยเรานะ ถ้าแกไม่แต่งงานกับอาจารย์ แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
แม่ ไอ้หมอดูบ้า โห หมอดูคนเนี้ย ทำไมลูกศิษย์มันเยอะขนาดนี้ แล้วฉันจะเปิดโปงมันยังไงเนี่ย ฮะ มีคนบอกว่า หมอดูคนเนี้ยมันโกงเงินเป็นล้านเลยเหรอ อืม คราวนี้แหละ แกเสร็จฉันแน่ ไอ้นักต้มตุ๋น
เอาละ ตัดสินใจกันได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะอาจารย์ได้แล้ว อาจารย์ช่วยเสริมบารมีให้ ไอ้ขวัญด้วยนะคะ อ้าวขวัญ
แม่ ถ้าอยากให้ขวัญแต่งงาน ขวัญขอจดทะเบียนก่อนได้ไหม
ได้สิได้สิลูก ได้ใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
เออ คือ คือว่า
ไม่ได้เหรอคะอาจารย์ เอ๊ะหรือว่าอาจารย์มีเมียอยู่แล้ว
ไม่ ข้าข้ายังไม่มีเมีย ไม่ต้องจดหรอกทะเบียนอ่ะ แค่แต่งงานก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้ว
ไม่ค่ะ หนูต้องการจด
ไปค่ะอาจารย์ ไปเขตกันไปจดทะเบียน แล้วเดี๋ยวดิฉันจะจัดงานแต่งให้นะคะ
ไม่ไม่ ข้าบอกแล้วไงว่าไม่ต้องจด ถ้ามันยุ่งยากขนาดนี้ก็ไม่ต้องแต่งแล้วงานน่ะ ดวงชะตาของพวกเจ้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่พวกเจ้าเลย
ทำไมไม่ได้ล่ะคะอาจารย์ หรือว่าอาจารย์มีอะไรปกปิดไว้หรือเปล่าคะ
ฉันไม่ได้ปกปิดอะไร แกจะใส่ความฉันนะ
นี่ไง ใช่แกสินะ ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกง
คนนี้ไม่ใช่ฉัน ฉันถูกใส่ความ
ใช่หรือไม่ใช่อ่ะ เชิญแกไปแก้ตัวกับตำรวจที่หน้าบ้านฉันได้เลย
ตำรวจเหรอ เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
แม่ ไม่เป็นไรแล้วนะ
ตายแล้ว ฉันโดนหลอกแล้วเนี่ย